รับ ไอโฟน สิบสาม Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์เลยที่ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ คิดถึงผมไหมแฟนผีโซชากลับจากนอร์เวย์คุมทีมแมนยูซ้อมแล้ว โซชา comeback ใครๆคิดถึงผมบ้างยกมือขึ้น โอเลกุนนาร์โซชานะครับกลับมาแล้วนะครับมานำทัพนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงซ้อมก่อนดวลวัตฟอร์ดในวันเสาร์นี้หลังจากเพิ่งพาครอบครัวบินกลับบ้านเกิดเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ โอเลกุนนาร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกจับภาพเป็นครั้งแรกหลังจากเดินทางจากประเทศนอร์เวย์กลับมาถึงเกาะอังกฤษแล้วนะครับเรียบร้อยตามการรายงานจากเดอะซันสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยกุนซือชาวนอร์วีเจียนพาครอบครัวเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดในช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งถือได้ว่าเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวหลังช่วงที่ผ่านมาเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะผลงานไม่ดีโดยเฉพาะกับการแพ้กับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ โซชานะครับขับรถด้วยตนเองมาที่แคริงตันสนามฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเตรียมทีมก่อนที่จะออกไปเยือนวัตฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ตามเวลาประเทศไทยก็คือสี่ทุ่มตรงนะครับ กลับมาแล้วนะครับอู้ยรถเราคือเท่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ลิโอเฟอร์ดินานด์ชี้เป้ากุนซือที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาคุมแมนยูต่อจากโซชาคนนี้แฟนผีเทใจให้ ชี้เป้าคนที่จะทำหน้าที่แทนโซชา ถูกใจแฟนบอลแมนเชสเตอร์แน่นอนนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์ชี้เป้ากุนซือที่น่าจะมาคุมทีมปีศาจแดงหากปลดโอเลกุนนาร์โซชาเชื่อว่ามีศักยภาพจากการบรรดาซูเปอร์สตาร์ภายในทีมและมีผลงานให้เห็นประจักษ์แล้ว ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตประธานทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ออกโรงแสดงความเห็นว่าเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมคือบุคคลที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงคนต่อไปเนื่องจากผลงานดีและมีเกียรติประวัติที่ยอดเยี่ยมเทนฮากนะครับในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีพาอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์เอเรดิวิชีลีกสองสมัยนะครับและมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์สมัยที่สามในฤดูกาลนี้ขณะที่ผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆโดยเคยผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศมาแล้วแถมยังไม่เคยถูกไล่ออกจากตำแหน่งอีกต่างหาก ลิโอเฟอร์ดินานด์ครับแสดงความเห็นผ่านช่อง YouTube Channel ของตัวเอง ว่าสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ต้องมาอยู่กับสโมสรใหม่คุณต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าทำไมคุณถึงได้มาอยู่ที่นั่นทันทีผมเคยใช้อันโตนิโอคอนเต้เป็นตัวอ้างอิงที่ดีสำหรับเรื่องนั้น เมื่อใดก็ตามที่เขามาร่วมทีมสโมสรใหม่ไม่มีการต่อรองใดๆและเขาบอกพวกเขาว่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมเป็นถ้าคุณไม่ได้อยู่ข้างผมคุณก็ไปได้ ผมคิดว่าแบบนั้นเป็นประเภทของทัศนคติและประเภทของความคิดที่แยกผู้จัดการทีมที่ดีออกจากระดับสูง คุณต้องสามารถเข้าไปคุมทีม และสั่งการในห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยพวกที่มีอีโก้บุคลิกที่ยิ่งใหญ่คาแรคเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือหน้าที่ของใครก็ตามที่เข้ามาผมไม่รู้จักเทนฮากเป็นการส่วนตัวหรอกแต่เขาทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆที่อาแจ็กซ์จำไว้ว่าอาแจ็กซ์ไม่ใช่สโมสรเล็กๆพวกเขาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในฮอลแลนด์ใช่มันแตกต่างและภูมิทัศน์ก็แตกต่างกันแต่ก็ยังคงเป็นสโมสรใหญ่ที่เขาร่วมทำงานและระดับความคาดหวังที่นั่นทุกวันก็คือการคว้าชัยชนะให้ได้นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกวันและจะอยู่ตรงนั้นถ้าเขามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครเข้ามาก็ต้องรับมือคนนั้นได้นั่นคือศิลปะของผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอดีตกองหลังปีศาจแดงกล่าวแต่นี่ความคิดเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์น่าจะถูกใจกองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากผลสำรวจล่าสุดของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับออกมาว่าแฟนบอลอยากให้เทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่มากที่สุดนะครับหากสโมสรตัดสินใจปลดโอเลกุนนาร์โซซากุนซือชาวนอร์เวย์ แฟนแมนยูต้องรู้โซซากับมูรินโญ่ใครใช้เงินมากกว่ากัน งัดหลักฐานนะฮะเงินเสริมทัพของทั้งสองคน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซซาได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากโชเซ่มูรินโญ่และถ้าจะว่ากันตามสไตล์การคุมทีมสองนายใหญ่ก็มีแนวทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ดีสิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งคู่ได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินจากสโมสรด้วยดีเสมอมานะครับและนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก กุนซือชาวโปรตุเกสโชเซ่มูรินโญ่เข้ามาคุมบังเหียนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด รวมแล้วนะครับปีศาจแดงก็เทงบให้สองนายใหญ่ซื้อนักเตะเข้ามาใหม่มาเสริมทัพ เกินกว่า แปดร้อย ล้านปอนด์ราว สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาทไปแล้ว โดยเฉลี่ยแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอนุมัติเงินให้ทั้งคู่ใช้จ่ายเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ราว สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทและหากรวมแล้วนะครับมูรินโญ่ได้รับการสนับสนุนเงินที่มากกว่าโซชาเล็กน้อยเท่านั้น แต่น่าสังเกตก็คือกุนซือหน้าอ่อนมีเงินใช้สอยมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีในขณะที่ The Special One ได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินน้อยลงไปในทุกๆปีจากวันแรกที่เขาเข้ามารับงานจนกระทั่งโดนไล่ออกเมื่อเดือนธันวาคมในปี สองพันสิบแปด และนี่คือหลักฐานที่ Transfer Market Web ได้นำมาแสดงให้เห็นถึงการใช้เงินเสริมทัพของสองกุนซือ เริ่มต้นที่โอเลกุนนาร์โซชาในปี สองพันสิบเก้า นะครับได้รับเงินเสริมทัพ หกสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านปอนด์ ปี สองพันยี่สิบ ได้รับเงินเสริมทัพไป หนึ่งร้อยแปดจุดสองเจ็ด ล้านปอนด์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับเงิน ไปเสริมทัพถึง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่แปด ล้านปอนด์ รวมแล้วนะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับผลาญเงินไปมากกว่า สองร้อยแปดสิบแปดจุดห้าหก ล้านปอนด์ เรามาดูฝั่งของโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับในปี สองพันสิบหก ได้รับเงินถลุงไปเสริมทัพ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านปอนด์ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ได้รับน้อยลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้าหนึ่ง ล้านปอนด์ ส่วนฤดูกาล สองพันสิบแปด นะครับก่อนที่เขาจะโดนไล่ออกได้รับไปเพียงแค่ ห้า สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านปอนด์เท่านั้น รวมแล้วนะครับได้ทั้งหมด สามร้อยสิบสี่จุดเก้าเก้า ล้านปอนด์ซึ่งมากกว่าโอเลกุนาโซชานิดหน่อยนะครับ สอหลุดพ้นบ่วงกรรม ทีมคู่แข่งร่วมลีกเล็งคว้าดอนนี่ฟานเดเบกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกนะครับเล็งคว้าดอนนี่ฟานเดเบกมิดฟิลด์ตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ สโมสรนั้นก็คือหมาป่าวูลแฮมตันวันเดอร์เลอร์ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเล็งคว้าตัวดอนนี่ฟานเดเบกกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองที่จะเปิดทำการในเดือนมกราคมนี้ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายอดทีมในถิ่นสีแดงเมืองแมนเชสเตอร์คว้าตัวดอนนี่ฟานเดเบกมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวรวมออปชั่น สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท แต่ถ้าว่านับตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงณตอนนี้นักเตะแทบไม่ได้โอกาสจากโอเลกุนาโซชาเลยลงสนามนะครับนั่นทำให้ตัวเขาต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับทีมอื่น ล่าสุดเป็นหมาป่าวูลแฮมตันวันเดอร์เลอร์ทีมคู่แข่งร่วมลีกเตรียมเดินหน้าทาบทามดอนนี่ฟานเดเบกมาร่วมทีมโดยเบื้องต้นอาจจะเป็นการยืมตัวพร้อมออปชั่นในการซื้อขาดซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะนักเตะต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องและวูลแฮมตันก็น่าจะมอบสิ่งนี้ให้กับเขาได้ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ